โอเคนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนหน้าจออ่ะคลิกขวาพอดีมีน้องคนนึงถามมานะคะ แล้วกดไปที่ personalize นะ แล้วก็ถ้าอยากเอารูปไหนใช่ไหมสมมุติว่า อ่ะ วันนี้คุณครูอยากเอารูปผู้หญิงสาวสวยคนนี้มา ครูก็นี่ใส่ไปเลยผู้หญิงสาวสวย คือมันได้แล้วใช่ไหม นี่ไง ผู้หญิงสาวสวยของครู <laughs> โอเคไหม ถ้าครูอยากเอาเหมือนเดิมอ่ะครูก็ไปเบ้ามา ไปเบ้ามา ภาพเดิมไปไหนอ่ะ ภาพทุ่งนาก็ได้อ่ะ choose picture เออ ทุ่งนาที่น่ากลัว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นะ เอาอะไรดี พริก โอเค พริก พริกก็เผ็ดไง พริกก็ chili chili ก็เผ็ด แต่พี่อ่ะ อยากเปลี่ยนเหมือนเดิม อันนี้แล้วกัน เรียบร้อย เผื่อจะได้ไปทะเล